การที่นักวิชาการจะต้องทำงานวิชาการรับใช้สังคมเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าชุมชนเขาต้องการความช่วยเหลืออะไร จะได้รู้สถานการณ์ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่นที่ด้อยโอกาส ความรู้วิชาการเข้าไปบูรณาการกับภูมิปัญญาของชาวบ้าน เราอยากจะโฟกัสกลุ่มเป้าหมายที่ด้อยโอกาสในชุมชนที่ไม่ค่อยมีใครทำงานด้วยค่ะ แทนที่เราจะคิดแล้วไปบอกเขาทำก็คือชวนเขาคิดชวนเขาวางแผน ชวนเขาปฏิบัติ ชวนเขาสังเกต แล้วก็ชวนสรุปบทเรียนจากที่ทำร่วมกัน พอให้เขาคิดให้เขาทำ เขาก็เปลี่ยนแปลง เขาก็เก่งมากขึ้น จากเดิมที่รอฟังผู้ใหญ่บ้าน รอฟัง เกษตรตำบลมาบอกให้ทำอะไร เขาก็เสนอสิ่งที่เขาอยากทำได้ Career Path ของนักวิชาการที่มาทำงานชุมชนเนี่ยค่ะ ใช้เส้นทางของนักวิชาการทั่วๆไป ถ้าคุณจะได้เป็นผศ.รศ.หรือศาสตราจารย์ก็ต้องไปตีพิมพ์ นักวิจัยที่ทำงานกับชุมชนเนี่ย เหนื่อยนะคะ ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้าน กลับมาจะต้องมานั่งเขียน paper เพื่อตีพิมพ์ กว่าจะได้ตีพิมพ์ ต้องเป็น journal นานาชาติ ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ท่านอาจารย์ปิยวัฒน์ในฐานะคณะกรรมการพัฒนาแพลตฟอร์ม ให้เอื้อต่อนักวิชาการที่ไปทำงานรับใช้สังคม ให้สามารถผลิตเอกสารวิชาการรับใช้สังคม เพื่อที่จะบอกว่าไปทำงานกับชุมชนสถานการณ์ช่วงแรกเป็นยังไง ท่านใช้กระบวนการอะไรเข้าไปทำงาน ท่านสามารถสร้างการมีส่วนร่วมยังไง ความเชี่ยวชาญของท่านเข้าไปหนุนกระบวนการทำงานนั้นอย่างไร คาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วที่เกิดขึ้นเป็นยังไง สุดท้ายข้อ 7 ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยยั่งยืนในชุมชนเกิดการขยายผลต่อยอดยังไง โอกาสของนักวิชาการรับใช้สังคม แทนที่จะ ต้องไปตีพิมพ์ journal ต่างประเทศ ก็ใช้การจัดทำเอกสาร 7 ข้อนี้เพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ถามว่านักวิชาการมช.เนี่ยลงไปทำงานชุมชนไหมไปเยอะวิชาการรับใช้สังคมเนี่ยหนึ่งใช้โจทย์เขานี่คือตัวผู้ที่ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง เป็นคนในชุมชนใครก็ได้ในชุมชนเป็นเกษตรกรเป็นคุณครูใครจะรู้ปัญหาดีเท่าเขานักวิชาการก็ไม่รู้เขาก็ต้องบอกว่าเขาติดขัดอะไรเขามีภูมิปัญญาอะไรอยู่เดิมบ้างแล้วตรงไหนที่เขายังขาดเขาอาจจะต้องใจเย็นที่จะสังเกตแล้วเขาต้องใจเย็นที่จะทำให้เกิดการสะท้อนคิดว่าที่เราทำมันดีไหมมันติดขัดตรงไหนเรา replan เราปรับแผนนะแล้วก็ทำต่อไปเขาต้องฝึกที่จะไม่ใช่พระเอกเขาต้องฝึกที่จะเป็นผู้เอื้ออำนวย